ครับนะวันนี้เรามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่อำเภออะไรนะครับ อำเภอสามชุกนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีและเรามาที่สวนกุหลาบของคุณพี่นะเดี๋ยวเรามาถามชื่อครับว่าพี่เขาชื่ออะไรนะและนามสกุลอะไรและทำกุหลาบไว้นะและฉีดได้ยังไงบ้างนะครับนะพี่สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะชื่อบุญส่งวังหิน
พี่บุญส่งวังหินนะครับนะทีนี้พี่ทำสวนกุหลาบอย่างเดียวหรือว่ามีอย่างอื่นด้วย
ก็ ก็มีมะนาว
มะนาวด้วยนะครับมีมะนาวอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มะม่วงอยู่ด้านหลังตรงนี้อีกนะครับแล้วสวนกุหลาบแต่พี่เขาเนี่ยนะใช้โสมแดงกับกุหลาบก่อนฉีดไปแล้วสามครั้ง ครับแล้วก็มะม่วงก็ทดลองไว้กี่ต้นจะยังพี่ก็ยังไม่รู้ต้นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราเรามาถามความประทับใจว่าพี่เขาฉีดกุหลาบนะแล้วก็เอาโสมแดงใช้เนี่ยสามครั้งเนี่ยประทับใจยังไงบ้างและได้ผลยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เขาเลยนะครับเอาพี่ครับแล้วโสมแดงใช้กับกุหลาบไปกี่เที่ยวแล้วครับ
ได้ไปสามครั้ง
สามครั้ง กี่วันฉีดครับ
เจ็ดวันคือสี่
เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งครับแล้วผสมเยอะไหมที่ใช้
ก็สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแล้วก่อนใช้นะครับเป็นยังไงบ้าง
ตอนก่อนใช้มันก็พื้นพื้นธรรมดาแต่มันไม่ค่อยแตกมันจะแตกตรงโคนใช้ย่ออื่น
อ๋อ อ๋อก่อนก่อนใช้ก็คือพื้นๆทั่วไป
จ้ะ
นะมันไม่ค่อยแตกครับแล้วใช้โสมแดงแล้วครับดียังไงบ้าง
ก็แตกมันจะแตกตามต้นขึ้นมาเนี่ย
แตกตามต้นขึ้นมาครับอ๋อถ้าเกิดใช้อย่างอื่นจะไม่แตกอย่างนั้นเหรอ
จ้ะ ไม่แตกแตกที่โคนอย่างเดียวตามต้นจะไม่แตก
อ๋อ อ๋อตามต้นคือแบบไหนครับ
กิ่งไงคะ
ตามต้น
ชี้ให้ดูหน่อยได้ไหม
ที่มันแตกคือตามต้น
กิ่ง
คือแตกอย่างเงี้ย
อ๋อกล้องพอมองเห็นไหมครับ
แตก อืมต้องไม่ใช่
เห็นเนาะ อ๋อถ้าใช้อย่างอื่นจะไม่ไม่แตกเหรอ
ไม่แตกมันจะแตกตรงโคนขึ้นมาอย่างเดียว
อ๋อโคน
อ๋อ
ก็แตกยอด
คือจาก
คือเรากิ้มแล้วก็จะแตกยอดขึ้น
อืม อ๋อถ้าใช้โสมแดงแล้วจะแตกตาม
ตาม
ตามยอดที่เราที่เราที่เราตัดใส่
กิ่งเลย ตามกิ่งตามต้นมัน
นี่เราต้องแต่งกิ่งด้วยนะเวลาหมดดอกเราต้องตัดกิ่ง
อ๋อ อ๋อแต่งอ๋อครับนะแล้วก็ไอ้ที่ที่พี่ใช้เนี่ยนะสามครั้งกี่วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ
เจ็ดเจ็ดวัน
เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งนะแล้วก็ก่อนที่จะใช้โสมแดงเนี่ยเก็บวันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่พอจะจะคำนวณได้ไหมครับ
ช่วงนี้มันก็ประมาณสามพันกระดอกอะไร
สามพันก็ดอก
ตอนก่อนก็มันประมาณสองพันสามพัน
อืม
แต่นี่มันมันแต่ละครั้งมันไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
บางทีมันก็ขึ้นเยอะสี่พันห้าพันแล้วแต่
ครับ
โอ้โฮ
โอ้แล้วแต่นะฮะ
โอ้สี่ห้า
จ้ะอาทิตย์นี้
ครับ
พัน
มันเพิ่งจะเริ่มไปเติมไปเติมได้สามพันกระดอก
อ๋อ
สามพันกว่า แล้วแล้วก่อนใช้โสมแดงประมาณเท่าไหร่นะ
ก็ประมาณที่เก็บอยู่ก็สองพันกว่าพันกว่า
ประมาณ
พันกว่า
ครับ
ๆ
ก่อนก่อนใช้โสมแดงนะเก็บได้สองพันกว่านะครับสองพันกว่าดอกนะครับแล้วพันกว่ากว่าแล้วหลังใช้แล้วครับ
ตอนนี้มันก็ขึ้นมาสามพัน
สามพันกว่ากว่านะใช้โสมแดงฉีดไปสามเที่ยวเองนะครับ
อาค่ะ
นะฮะ ครับสามครั้งนะฮะ
ถ้ามันแตกมันจะได้เยอะขึ้น
ครับแล้วก็อย่างที่เห็นเป็นดอกเนี่ยนะเอ่อ
อืม
ยังดอกขนาดนี้อีกกี่วันถึงถึงจะจะเราเก็บได้ครับเนี่ย
มันก็จะนุ่นกันมา มันอาจจะเป็นสองวัน
หนุนกันมา ครับเอาอย่างที่เราจะเก็บเราจะเก็บวัน
อันนี้อันนี้ อันนี้เก็บพรุ่งนี้
อันนี้เก็บพรุ่งนี้
นี้อันนี้นี่ดอกดอกที่เราเก็บเนี่ยคือเอาไปใช้ใช่ไหมเนี่ยใช้ได้แล้วนะ
ใช้ ใช้ได้
ครับ แล้วก็อย่างนี้ยกตัวอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ
ได้
อ๋อ
เนี่ย
สวยเนาะสีสวยมากเลยอะ
ครับ แล้วอย่างนี้พรุ่งนี้เก็บได้ไหมครับ
อันนั้นเก็บได้พรุ่งนี้
เก็บได้พรุ่งนี้อ๋อแล้วก็อย่างนี้ล่ะ
มันก็
สักสองวัน
ต้องวัน
ได้ไหม
ก็มันจะถ้อยตามกัน
อ๋อทยอยตามกันไปเลย
อาจารย์สี
ครับ
อันนี้เก็บพรุ่งนี้อันนั้นก็เก็บมาเลยเก็บมาลืนมา
ก็เข้มขึ้นด้วยนะ
โอ
ถัดไปอีกส้องวันก็ค่อย
ก็เท่ากับว่าเก็บได้ทุกวันเลย
ทุกวันต้องเก็บทุกวัน
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลย เท่าที่พี่ดูเนี่ยอัตราการเติบโตของกุหลาบและการที่ดอกออกเนี่ยมากกว่าที่ที่ก่อนที่เคยใช้ไหม
มากมากกว่าเพราะว่ามันแตกเยอะกว่า
แต่เยอะกว่า
ถ้าแตกตรงนี้ก็จะเป็นดอกได้เลย
อืม
ก็จะก็จะเยอะกว่า
นี่อย่างเงี้ยนะ
เป็นดอกเลย
อ๋ออันนี้ก็คือเป็น
ดอก
คือดอกในอนาคตเนี่ยนะ
ดอกดอก
อ๋อ
ดอกแล้วก็จะแตกลูกอะไร
อ๋อเนี่ยนะออกจากตรงนี้แล้วก็จะมาเป็นแบบนี้
แบบนี้
โอ้ถ้าดอกเยอะดีไหมกุหลาบ
ดี ก็ก็ได้เยอะดี
เหรออ๋อเหมือนกับพวกฝรั่งบางทีลูกมันเยอะเนี่ยนะเขาก็ต้องเด็ดเด็ดลูกทิ้งเนาะ
แต่กุหลาบไม่ต้องเนาะ
ไม่กุหลาบไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยค่ะ ได้ทุกดอกเลย
เด็ดปั๊บเป็นเงินเลย
จ้ะ
โอ้ นี่อย่างนี้นะครับกล้องพอมองเห็นเนาะเยี่ยมเลยอันนี้ละกันครับผมถามความประทับใจพี่ละกันว่าใช้สมแดงประทับใจยังไงบ้างช่วยช่วยฝากบอกพี่น้องเราที่ทำกุหลาบด้วยนิดนึงครับพี่เอาความประทับใจ
นั่น ก็ก็ใช้ดีนะ ก็
มั่นใจได้
ใช้ได้ ดี
ครับ
ก็ได้เยอะดี
ได้เยอะดีครับเยี่ยมไหมครับ
เยี่ยม
ที่สำคัญราคาประทับใจไหมพี่
อ่ะเยี่ยม เออพี่เขาบอกว่าเยี่ยม
ราคา ราคาพอใช้ได้
อ่
เออราคาพอ
สามร้อยกว่า
า
ใช้ได้
บาท
ราคาพอใช้ได้
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเห็นพี่ว่ามะม่วงก็ใช้ด้วยใช่ไหมครับ
มะม่วงเริ่มฉีดไปได้สองวันแล้วลองลองได้กี่ต้น
ฉีดไปได้สองวันแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้เขาลองฉีดดู
ครับทั้งหมดในกี่ไร่ครับ
ที่ทำมันก็ ประมาณ สามสี่สิบกว่าไร่ได้
สาม อ่าสามสี่สิบ
สามสี่สิบกว่าไร่ ทั้งกุหลาบทั้งมะนาวนะทั้งมะม่วงเนี่ยนะครับต้องรบกวนแพนๆให้ให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่ามีมีอะไรบ้างที่สวนกับพี่ด้านหลังนู้นคือมะม่วง
จ้ะ
นะครับ
อันนี้คือมะนาว
แล้วก็ด้านหลังที่ท่านคดีกรรมณีนะท่านไดมอนด์สมอนนะด้านหลังนู้นเป็นมะนาว
มะนาว
มะนาวทั้งหมดกี่ไร่ครับตรงนู้น
มะนาวเจ็ดไร่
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 ครับ
มะม่วงก็ อืม สามสี่แปลง เจ็ดไร่
เจ็ดสี่ยี่แปด
โอ้ครับไม่ใช่น้อยเลยเนาะครับ
เกือบสามสิบไร่มะม่วง
นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราฝากข้อมูลไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาติดตามผลงานโสมแดงนะของพี่เขาที่จะใช้กับมะนาวแล้วก็มะม่วงในคราวต่อไปนะครับงั้นผมขอขอบคุณพี่ไว้ณที่นี้นะครับครับสวัสดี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 ครับ